ดาวยุ
Apple ไอ ดี ที่ผมพังอ่ะ
ได้ยินไหมอ๋อได้ยินแล้ว
ได้ยินได้ไงอ่ะ
นี่ไง
เออใช่มันจะต้องใช่มันจะต้องเป็นอย่างเงี้ย
เรา enhance มันก่อน
สาม
แต่พี่พี่พูดเลย
เย่
อ่ะได้แล้ว
มาแล้วมาแล้วแสดงว่าเมื่อกี้ไม่มีใครได้ยินเรื่องของเรากับความรักของคิว
จริง
ดิพอแล้วพออย่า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 ขอร้อง
เอาอีกแล้ว
อืมของคุณจุ๋ม
พี่พีจะหาเรื่องให้หนู
บุพาทัวร์ไปลงเขา
ไม่พี่ผมทำเลิศเกิน ไม่ไม่รู้ว่าเราเพราะอะไรไม่รู้ว่าเขาเป็นเมนจริงเปล่าแต่ว่า
จริงเชื่อสิว่าจริง
อย่าไปคิดไปอย่างนั้นคนเรา
หนูไม่รู้
ได้ยินแล้วนะครับ
หรือเขาอาจจะเห็น story หนูหรือเปล่า
แฮป happy สงกรานต์นะ
ว่า
ว่าเดี๋ยวเอาแคปแชทพี่พีทลง
ใช่ใช่
ถามจริงนั่นแหละลงมาพี่พีค่ะ
จริง
เขาเขาอ่านไม่ออก
แต่หนูเอาหน้าร้องไห้เปะแปะทับรูปแต่ว่าจะให้ ให้เห็นนิดนึงว่าเป็นเป็นพื้นที่ของเขา
คือเราคิดว่า เขาแคร์เธอขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
เออเรามโนปะ
เขาบอกว่าวันที่เขาอยู่ลาววันที่เขาเจอเราคือวันที่ดีที่สุด
เขาไม่ได้บอกหรอกว่าเขาเจอคิวคนเดียวไหม ออนเดอะ
เขาอาจจะเห็นพี่บุ๋มแล้วเขาชอบพี่บุ๋มก็ได้
คุก มันคุก
สวัสดีครับ
ขู่คิวสภาพชนีเบล สติฝรั่งเขาเป็นฝรั่งไม่ชอบชนีเบล
ที่นี่
คิวเหนียวโตสุดๆแล้วเขาเห็นบ้านเขาชอบโอ้
ที่นี่
Amazing Thailand อย่างนี้เลย
ที่นี่
ไม่ได้จริงเลย
ที่นี่มีหลายอารมณ์มากคนหนึ่งวุ่นวายคนหนึ่งอกหัก
ไม่มีใครอกหักค่ะ
นี่
คิวร้องไห้เนี่ยเราอะนำพาบทเศร้าให้เขาเองเห็นปะ
จริงๆพี่
อุ้ย
อุ้ยทำไมมันกลายเป็นสีเหลือง
แสงแสงเปลี่ยน
นี่แหละแสงสุดท้ายไง
เอ๊ะ
พอพอก็ขึ้นได้แล้วนะ อีช็อค
แต่ไม่ขาย
เช็คก่อนนะ
เอาแจกเหรอ
ไม่มีมีตัวเดียวพี่บุ๋มซื้อให้
เอ๊ะแล้วโชว์ทำไมนะ
หกร้อย
คิวมีอะไรจะพูดกับทุกคนไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ใช่เหรอ
บอกว่าพี่พีน่ารักมากๆเลย
ขอบคุณทุกคนวันนี้ที่ขึ้นรถทัวร์ไปด้วยกันครับ
สีมันแปลก
เดี๋ยวทัวร์หน้าก็เลี้ยวไปหาพี่พีเอง พูดเลย
ๆโดนแน่โดนแน่
แล้วเขาแคป แล้วเขาแค่ศูนย์จุดสองวิพี่พียังไปนั่งดูแล้วแคปมาได้อ่ะ
จริงๆงงปะล่ะคือคนเราอ่ะ
ที่เขาว่าเขาเขารวบรวม mood and tone แล้วก็มีสักสักเล่นเกมปุ๊บแล้วนะเขาก็จุ๊บกันแล้วศูนย์จุดสองวิพี่พีแคปมาให้หนูดู
คือเขาไม่ได้อะไรเลยคือเขาจุบเล่นเกม
คือถ้าหนูคือถ้าหนูกระพริบตาไปอะหนูไม่มองนะแต่พี่พีแคปได้ คือคือเราแคป
ก็บอกก็บอก ก็บอกว่า
กด pause แล้วแคปหรือว่าแคป
ก็บอกว่าให้เล่นให้เล่นเกมแบบนั้นบ้าง
ไม่อยากรู้ว่ากด pause แล้วแคปหรือว่าแคปตอนเขาจุ๊บพอดี
เห็นรอบแรกอ่ะเห็นรอบแรกแล้วแบบเห็นว่าเอ้ยมันมีฉากนี้รอบสองตั้งใจ
แคปเลยเหรอ ตั้งแต่รอแคปจังหวะนั้นเลยนะ
อ่ารอกด stop
ว่างอ่ะ
แล้วตื่นหนูหนูตื่นเช้าด้วยวันนี้หนูแบบ
ผี
พี่ พอไม่เศร้าแล้วบอกว่ามาเรารักเขาไม่ได้นะเออกูร้องไห้ก็ได้ ไปกินเหล้าดีกว่า
<laughs>
นี่ไงนี่ไงอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
ไม่ได้โทษ
พอสามห้าเมื่อกี้เท่าไหร่ พี่พีจับจริงมือหนูเย็นไปหมดแล้วเนี่ย
ฮะสามสิบสองเออ
ได้เดี๋ยวเขาจะขายของหนูให้หมดเลยนะ
เปิดอันนี้เปิด
หนูไม่มีแรงแล้วด้วยซ้ำ
โอเคค่ะเดี๋ยวค่ะ
หนูวิ่งแทบตายเลยนะเหงื่อหนูแตกพลั่กเลยอ่ะ
เดี๋ยวขายให้เดี๋ยวขายเดี๋ยวขายให้
ดูดิมือหนูเย็นจริงๆ
ปวดท้องก่อน
มือไม่มีเลือดแล้วอ่ะดูดิ
ปวดอึเปล่า
คนถือว่า พี่จุ่มนักคอตของจริง
เขารัก
ทำไมหน้าหนูส้มงี้วะ แม่รักหนูไหมแม่
แม่จะให้ปล่อยบาบูบู ยังไม่แชร์ไม่ครบพันเลย
แม่รักหนูไหม
นี่เขาให้หนูตัวนี้โชว์ให้ทุกคนดูแล้วนี่
ขายเลยก็ได้พี่พีทอะ
ไม่โชว์
หยิบอะไรไม่ได้หรอก
พูดคะก่อนค่ะคะ
เป็น เป็นสีพิเศษให้บุ๋ม
อย่าลืมพูดคำว่าคะค่ะพี่บุ๋มค่ะ
ขายเลยก็ได้ค่ะพี่พีท
ไม่เอาให้หนู
บุ๋มหยิบอะไรพีททำการ์ดงอบุ๋มเป็นคนเก็บของเล่นละเอียดอ่อนกว่าพีทอีก
ตัว secret เหรอคะ
พี่พีทอย่ามาแกะแล้วทิ้งกว้างงี้สิคะ
ไหนพี่ปอน